ผมได้ลงคลิปเกี่ยวกับพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินปืนแตกพิมพ์แจกแม่ครัวไว้หลายคลิปเหมือนกันนะครับ แล้วก็จะมีหลายๆ ครั้งนะครับ มีเพื่อนๆนำพระพิมพ์นี้มาถามเกี่ยวกับ พิมพ์แจกแม่ครัวว่าพิมพ์นี้นะครับเป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินปืนแตกไหมผมบอกได้เลยนะครับ พระพิมพ์นี้ไม่ใช่พระรูปหล่อหลวงพ่อเงินปืนแตกพิมพ์แจกแม่ครัวนะครับ แต่เป็นพิมพ์แจกแม่ครัววัดบางคลานที่สร้างพ.ศ. 2530 นะครับ ซึ่งเป็นพิมพ์พระที่ค่อนข้างจะพิจารณาง่าย โดยเฉพาะโลหะเนี่ยจะเป็นโลหะรุ่นใหม่ไม่ใช่โลหะเก่าแบบพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินปืนแตกนะครับ โอเคนะครับ พระองค์นี้ก็คือ พิมพ์แจกแม่ครัวของวัดบางคลานที่สร้างพ.ศ. 2530 นะครับ พระองค์นี้ดีหน่อยนะครับ เป็นพระเนื้อเงินทั้งองค์เลยนะครับ ซึ่งเป็นพระที่ผมเก็บเช่าเก็บไว้นานแล้วนะครับ โอเคนะครับ ส่วนใหญ่ที่เราเจอจะเป็นเนื้อทองเหลืองธรรมดานะครับ ซึ่งไม่ใช่โลหะเก่านะครับ โอเคนะครับ เรามาดูพระองค์นี้กันนะครับ พระรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์แจกแม่ครัวบักวัดบางคลานที่สร้างพ.ศ. 2530 องค์นี้ถือว่าได้ผิวมาในสภาพสวยเดิมๆนะครับ ลักษณะเป็นเนื้อเงินนะครับ เป็นเนื้อเงินที่เงินรุ่นใหม่นะครับ ขาวปรี๊ดเลยนะครับ เห็นไหมครับ พิมพ์พระนี่ถือว่าถอดติดคมชัดมากๆเลยนะครับ พระองค์นี้ผมเช่ามาได้ในราคาที่ไม่สูงนะครับ เบามากๆเลยนะครับ ราคาแค่หลักร้อยกลางนะครับ โอเคนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆจะขอเช่าต่อเนี่ยก็ทัก มาสอบถามได้นะครับ โอเคนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปดีๆแบบนี้นะครับ ขอให้เพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปดีๆแบบนี้อีกนะครับ ขอบคุณนะครับสวัส